กันแล้วลูกเด้อยาจองร่างจองผ่านกันอโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกันอืมถ้ามนุษย์ถูก คือได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อเอา ได้แล้วละคลิปนึงอืม บาดนี้และช็อตที่สองถือว่าเรื่องเลย คักแม่อีพอ อีพอมาเราโดนแท้คติธรรมสอนใจ คติธรรมสอนโลก ให้ลูกหลานพิจารณาตัวเองด่วน พ่อไม่ได้บังคับแต่เพียงพิจารณาตัวเองเฉยๆอยากกินตำบักหุ่งก็กินอยากกินก้อยก็กินอยากกินชุบน้ำไม้ก็กินซะพ่อกล่าวว่าอะไรว่า เพียงพิจารณาตัวเองด่วนเพราะว่าวันนี้วันที่ชาวเกตแล้วใกล้ต่อมือเราได้พอเช้าเกตเช้าแปดเช้าเก้าเช้าถึงเดี๋ยวที่มือมือที่หากระแมงแล้วพอมือที่หากระจะได้เงินกระเป๋าตรงแล้วนะพ่อนะ วันที่หนึ่งนะลูกนะ มือวันที่หนึ่งมือนี้วันศีลวันพระวะระวะเว้นเออมาไหว้พระสวดมนต์เออจำศีลทางภาวนาทุกเช้าค่ำ เออ นางละบานี้ขอบุญบารมีปู่ที่พระเขาพอปู่ตาโผดภายเข้าโลกและว่าทางวัดที่หนึ่งพอเออลูกหลานก็อยากเทศอยากถามอีนี่ล่ะมีใจเป็นกุศลอย่างนี้อีพอเบาแห้ง อยากเทศหลายอีพอเอออยากไปนั่งเป่าเบื้องปากอีพอว่าจัง อยากว่าเป่าพอค่ะลูก ฟังแต่เสียงก็ได้ เสียงพอ มวนม้วนหูหลายว่าจังว่า พอทีนี่หนูมันเป็นสองว่าจัง ช้างเกตผ่านผู้หนึ่งคุณได้ว่าทำอันนี้ชาเร่งปืน อืม เนี่ยชาเร่งปืนว่ามันธรรมดานะ ระวังนะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะหลังจ่อว่าไก่ทั้งถือปืนจ่อก็ดีกว่าถือตลอดเวลาอืมนั่นแหละเร่งไว้แล้วก็ยังว่าเร่งไว้แล้ว เร่งแม่นอีกต่างหากอืม ว่ามันธรรมดาผู้ใดสิจับได้ ผู้ใดสิจับจุดปูตาได้ว่าสั่น เลขเหมือนเป็นล็อก ถามว่าเลขทำล็อก ล็อกนี่คือล็อกไหน ล้อมหัวไว้แล้ว ล็อกนี้ใครจะแทงถูก ไม่มากมายไม่ถึงร้อยตัว ไม่ถึงร้อยตัวแน่นอน ได้เท่าไหร่พอเร่งวงหน่อยเอาปืนเร่งวงหน่อย ได้เจ็ดสิบตัวเท่านั้น บ่ถึงร้อยตัวได้ลูก เอาปืนเร่งแล้วนะได้เจ็ดสิบตัว ยังไม่ถึงร้อยเลยลูก พิจารณาวงแล้วลูกเต้า เจาะให้ถูกเจาะให้ถูก พอเอาปืนเร่งไว้เลย แม่นนะแม่นนะ ไม่รอกมาอะไรอืม เก็บชิปตัวผู้ใดที่เสียงพอกับเสียงมา
เจ็ดสิบนี่อยู่ในล็อกบ่ปู่
พอเอาไว้ เรื่องในรอกเลย
โอ้
พอเอาปืนเร่งไว้กัน เจ้ากลับมาวันไรดังเลยคนนี้หยุดนะอืม อย่าเร่งกับปูตานะคือเร่งเร่งปืน เร่งไว้เลยเร่งไว้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่พูด เร่งไว้แล้ว เร่งไว้คาดว่าเร่ง ถือปืนเพื่อหนัง คุ้มครองบ้าน รู้จักไหม
สอง
เพียงแต่ว่าเอ่ยปากคือ ตั้งขัดถึงไม่ปืนไว้นะครอบครองหมายว่า เออเอาป้องกันบ้านป้องกันงานเข้ามาแล้ว นั่นแหละเพราะฉะนั้น พอให้เป็นรอกไปแล้วเขาเอิญรอกเขาเอิญคอกเนาะคอกคอกเลขว่าสั่นเขาว่า พอเขาว่าเอิญคอกเราเขาเอิญรอกเลขรอกอืมเอาว่าเป็นรอก เพราะว่าตีตารางมาเป็นคอก ไว้มันออกคือคอกว่าคอกควายว่าให้ออกอืม บาตี้พอเร่งงานไว้เลยอืม เออทำเป็นคอกไว้แล้วอืม เร่งไว้เลย เอาปืนจุดสามแปดเร่งไว้เลย ลูกร้านมากร่อยโตเราได้พอว่าแม่ แค่เก็บสิบ แค่เก็บสิบแล้วก็แค่เก็บสิบกว่า พอมาลายเบิ่งจากตั้งแต่มือวันที่สองมันว่าลูก ตั้งแต่วันที่สองมา จนจะถึงสิ้นเดือน จนถึงกลางเดือน จนถึงวันที่หนึ่ง เร่งมากเร่งมากแต่วันที่สองหอดวันที่สิบหก เร่งจากวันที่สิบหกหอดวันที่หนึ่ง แต่วางวันพอให้เป็นรอกไปแล้ว แต่ว่ากะเร่งไว้แล้ว เร่งไว้เราได้เก็บชิปตัวก็ดี ก็ดีมากเลยอืม มัน เร่งไว้เรียบร้อยแล้วเด้อเด้อ คือตั้งบ่พอพอนับเบิ่งคักบ่นับเบิ่งคักเลย ได้เก็บชิปตัว ได้เก็บชิปตัวแล้ว แล้วบาทหนึ่งพอ ไม่อีหยังอีกว่าเกี่ยวกับปืนบ่พอ ว่าเกี่ยวจังได้ ว่าแต่ต้นต้นจบ นั่งรอท่านพาเข้าใจ เร่งแล้วนะปืนเร่งแล้วนะ นิ่งมันอีกต่างหาก จุดช้าแปดไม่ต้องคิดอะไรมากมายไม่มีหรอกจุดท้องถี่เลย พักแรงนะ เออจุดเช้าแปดจุดเช้าแปด นั่นล่ะ แล้วก็ให้เป็นคอกไว้แล้วล่ะ ปล่อยโผดปล่อยเกินปล่อยคู่เหมือนคู่เว้น ปล่อยหอดร้อยโตว่าได้หอดร้อยกันยังว่าได้เก็บที ได้เก็บที ว่าเชียร์กับอะไรบงเขา ได้เก็บทีโตแต่อีนั่งนกเปียบกับมาหาแห้งเขียนไว้ อีนั่งแต่งโง่แห้งเป็นห้าแห้งเขียนหลายก็เขา เรียกเราว่าได้ยิ่งยังว่าได้ที่มือกับว่าได้ที่นั่งกับว่าได้ เขียนเอาหมด ดาพารวยก็เหมือนกัน ได้ยินเสียงนกห้องกับว่าได้เขียนเอาว่า ฝนพารวยก็เหมือนกันเสียงโกนกับว่าเอาว่าทุกอย่าง เขียนไว้ก็เลยได้เก็บสีตัวนะพ่อว่าจ้ะ
ครับ
ก็เป็นห้างคือนี่เนาะ ถามว่ามันแน่นอนเลยสิพ่อ มันหลายอีหลีสิพ่อว่าจ้ะ เอากับมันหลายนั่นตัวพ่อก็ยังว่าเก็บสีเก็บสีตัวมันว่าหอดร้อยได้จังไรก็ว่าหอดร้อย ได้จังไรแต่ มือนี่เป็นต้นไปหอดวันที่หนึ่งเก็บที่แท้แน่นอน เก็บที่แท้แน่นอนว่าปล่อยเกินเก็บที่แท้แน่นอนไม่รู้แล้ว เก็บที่แท้แน่นอน พ่อเก็บที่ติพอ เก็บที่ เก็บที่เท่าไหร่ แล้ววานหนึ่ง ลูกหลานว่าถือมาขอไม่พอ ขอเงินถือปุ๋ยว่าแม่นอีหลีติพระค่ะ เงินถือปุ๋ยหรอพ่อ คือเงินค่าเติมน้ำมันนะพ่อ ถูกต้อง เงินค่าเติมน้ำมันก็ถูกแล้ว เงินค่าเติมน้ำมันเก้าสิบเอ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ว่าเปลี่ยนแปลงคือเก่า พอเก็บทิพเก้า เก็บทิพเก้าได้ว่าพอไปกลับได้ว่า ไปกลับได้แล้วไปกลับได้ พอน้ำมันว่าไม่ขายนะ ที่เพิ่มราคาให้เขาอย่าให้เขาได้ เขาถือขายให้ว่าพอขั้นเพิ่มราคาให้เขา ขายขั้นลูกเพิ่มให้เขาเขาถือเริ่มขายให้แล้วลูกเริ่ม เพิ่มตัวไหนพอเพิ่มทั้งหลายคือถูกต้อง เอาหยังไทยเอาศูนย์ไทย ศูนย์เจ็ดเก้าหรือศูนย์เก้าเจ็ดเขาก็ขายเพิ่มให้แล้วก็ลูกเริ่มน่าล่ะ ได้แค่นั้นได้แค่นั้นเมื่อนี้ได้แค่นี้เมื่อวานนั้นหลานได้แค่นี้ ได้เท่านั้นล่ะอีนางนกเอียง
จ้ะปู่
ได้เบิ่งเลขก็ได้เก็บทิ
อืม
ค่าก๋วยเตี๋ยวก็ว่าแม่น มันแม่นค่าน้ำมัน คือเก่าคือจังไรก็ได้ค่าน้ำมันคือเก่า
อืม
ก็จักถือว่าความหนัก แพงวันใดก็ได้ซื้อมันว่า เพิ่มให้เขา ไข่หน่วยนึง
อืมเพิ่มไข่มานำเนาะปู่
เพิ่มไข่หน่วยเดียว แถมไข่ให้เขาซะไป เขาก็อยากให้นะก็เอาไข่ไข่ให้มันแรงว่าทัวว่าจังไรหลายเนาะ เอาจังท่านละ
จ้ะปู่
หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วลูกเด้ออ่ะ
สาธุสาธ
สาธุสาธุปู่
ุสาธุ เฮงเฮงเฮงค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียง
สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาแล้วตอนเช้าๆประมาณสี่โมงเช้านะครับเนาะครับก็ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางครับให้แนวทางให้โชคให้ลาภเฮาคือเก่าครับให้โชคให้หมานก็เอาไปพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแค่แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อแนวทางของปู่เพิ่นมื้อนี้เนาะครับเนาะก็สามแปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเด้อครับเด้อครับก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับเนาะครับ นี่ก็ตามนี้เนาะครับเนาะก็ฟังคลิปดีๆเบิ่งดีๆก่อนสิลงทุนเนาะครับเนาะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ครับมันยังหายากครับ ก็อย่าลืมครับผู้ใดต้องการปู่ฤาษีรังแตกครับก็โทรกิ้งก้างมาเลยนะครับเนาะทางเบอร์ช่องช่องยิ้มแล้วรวยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งครับครับก็อย่าลืมนะครับเด้อสามแปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ดและอย่าสิบสี่ตัวหนึ่งครับฝากไว้เอาปากกามาจดไว้นะครับเด้อหอดมือมันสิลืมครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ